สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนี้นะคะ เอฟ ซี ผัก ฝนก็ตกแล้วก็จะกินได้แล้วนะคะ เอฟ ซี นะเริ่มแตกแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ รั้วกินได้ของเราชะอมนะคะตอนนี้เรามาแต่งกิ่งด้วยกันนะคะ เอฟ ซี จ๋า นี่นะคะ เราแต่งกิ่งด้วยกัน ก็ก่อนหน้านั้นฝนยังไม่ตกเนาะ ตอนนี้รู้สึกฝนตกแล้วเหมือนจะเริ่มมีชีวิตชีวา ขึ้นมาได้แล้วนะคะสีอันนี้ไผ่กิมซุงของเรานะคะสี อีกหน่อยก็จะได้กินลูกแล้วนะคะจะได้กินหน่อ นี่นะคะสี โอ้พริกของเราก็งามเลยนะคะได้น้ำฝนนี่นะคะรั้วกินได้ของเรานะคะนี่คือชะอมริมรั้วของเรานะคะ เอฟ ซี ได้อีกประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนาะ คงจะเริ่มแตกนะคะถ้าเจอฝนแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ไปแล้วเราจะไปดูอ่า ฝรั่งบักซีดานะคะสีที่เราปลูกไว้เนาะ ว่า เขา งามขนาดไหนนะคะซี โอ้นี่นะคะซีคงจะติด ใช่ไหมล่ะคะซีนี่นะคะ นี่ ฝรั่ง นี่นะคะ ก็นี่นะคะเป็นภาพบรรยากาศหลังฝนตกนะคะโอ้โหสวยงามนะคะ เอฟ ซี จ๋า นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาดู ฟักทองนะคะแม่ดาปลูกทิ้งๆขว้างๆนะคะก็ยังมีลูกนะคะ เอฟ ซี ลูกเบลเลอร์เตอร์เลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะลงไปดู ฟักทองกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี่ค่ะนี่ก็ฟักทองนะคะ เอฟ ซี นุ่นก็กำลังออกลูกอีกแล้วนะคะสัก ได้น้ำฝนแล้วคงจะงามน่าดูนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้โหฟักทองใหญ่มากเลยนะคะ เอฟ ซี จ๋า นี่ เรามาลุ้นกันนะคะมันจะ อ่าโอ้โหรู้สึกว่า ให้น้ำนะคะมันจะติดลูกนี่คะนี่ค่ะโอ้โหนี่นะคะ ก็นี่อีกหนึ่งลูกนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่นะคะโอ้โหต้องจาก รดน้ำนะคะมันก็จะมีลูกเยอะเลยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะเดินทันนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ มันจะ เอ๋นายช่างเรียกว่าฟักทองอะไรนะ เหมือนแตงโมให้อะไรบิโดบิโด <laughs> อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะแต่ชาวบ้านป้าชาวบ้านจะเรียกฟักทอง ฟักทองศอก ฟักทองศอกนี่นะคะที่ ปลูกวันนี้แตกเลยนะคะที่ ฝรั่งนะคะ นี่ นี่นะคะ เอฟ ซี แล้วก็เอ่อ มันก็จะแตกขึ้นมางามทันทีอุ้ย ฝั่งนั้นก็เริ่มมีลูกแล้วนะคะต้นนั้นก็มีลูกแล้วนะคะ เอฟ ซี ที่มองไปก็เห็นลูกนะคะ รู้สึกว่าฝนตก ลูกก็จะขึ้นนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่นะคะโอ้โห ดูนะคะยายสมอน ตอนเราทำ ตอนเราทำก็ไม่มานะ เอฟ ซี ตอน ตอน นี่นะคะ เอฟ ซี นี่เป็นของย่าชินะคะ นี่ค่ะย่าชิ นี่นะคะผักสวนครัวรั้วกินได้ของเรานะคะ เอฟ ซี จ๋า ใครมาล่ำๆมองๆหลังบ้านเรานะคะ เอฟ ซี โอ้นี่นะคะ นี่คือของย่าอาชินะคะ เอฟ ซี ผักรั้วกินได้ของเรานะคะ เอฟ ซี จ๋า นี่นะคะ หันมาทางนี้ก็ โอ้โหนะคะ เอฟ ซี ฟักทองรู้สึกว่ามันจะมีดก หลายลูกมากเลยนะคะ เอฟ ซี จ๋า นี่ก็คือฟักทองป๊อปโยใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะลูกมันยาวนะ เอฟ ซี นี่นะคะ มีฟักทอง แบบนี้ด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะรั้วกินได้ของเรานะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่ไผ่กิมซุงของเรานี่นะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่คือต้นชะอมนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ มะเขือ นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้ เดี๋ยวเราจะเก็บมะเขือไปทำกับข้าวกินนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่รั้วกินได้ของเรานะคะ รั้วกินได้ของเรา มาจะเก็บมะเขือ อันนี้ก็ เป็น เป็นภาพป้าที่บ้านปลูกไว้ตอนที่ย่าที่ยังไม่มาอยู่นะคะ ก็ บ้านในช่างนะคะ แถวยาวมาถึงนู่นเลยนะคะคือเราจะปลูก ปลูกกับเรานี่แหละคนปลูกนะคะ แต่ป้าที่บ้านแม่ถิน พี่เฟื่องก็ปลูกด้วยนะคะ ในแถวนี้แหละ นี่นะคะโอ้โหลูกผลเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่หญ้าที่ปลูกข้างบ้านพี่นะคะ เราปลูกแต่สมัยตอนที่ว่า เรามาอยู่กันใหม่ๆเนาะก็ เอฟ ซี ถามว่า ไม่ลูกมานะคะ เราจะปลูกตั้งแต่อ่า บ้านนายช่างนะคะ ตลอดทั้งแนวเลยค่ะทั้งชะอมเลยคนปลูกกันทั้งนั้นนะคะก็ป้าที่บ้านเป็นคนปลูกนะคะ เอฟ ซี ก็ เวลาตอนนี้ยาที่เขาก็มาบอกว่าตรงนี้เขาก็รดน้ำให้น้ำมันก็เลยออก ออกลูกออกผลนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเก็บได้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ครึ่งกิโลนะคะ เอฟ ซี นี่คือ ผัก นี่นะคะแตงไม่รู้ว่าเราจะได้กินไหมแตง ทำค้างอย่างดีเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ โอ้โห นี่นะคะค้างแตงนะคะ เอฟ ซี สวยไหมคะ เอฟ ซี นี่คือ ผักนะคะนี่กำลังออกดอก กำลังกำลังปลูกนะคะ เอฟ ซี ผักกำลังปลูกนะ นี่นะคะ กำลังปลูกเลย นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้ งาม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 